สวัสดีครับทุกคนครับ เมื่อกี้ฮะขับรถมาเนาะ ผมอัดคลิป เรื่องทำ MV ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงใช่ไหม เมื่อสักครู่เมื่อ 25 นาทีที่แล้วบอสโจบอกว่า วันนี้มีโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ โอ้โห ผมน่ะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเพราะว่า ผมได้เห็นตั้งแต่ที่ตอนเปิดวงเนาะแล้วก็ตอนซ้อมเนาะมันเป็นการแสดงที่แบบโอ้ยผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ on tour กทมนะ ยังไม่เห็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเลยอะ เออไม่รู้เพราะอะไรอะ เพราะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้รู้เพราะอะไร มันอาจจะ แป๊บนึงนะ ขอจอดรถก่อน เนี่ย เจ้าของอยู่ไหนนะ หาที่จอดรถนะครับ ป๋าช่วย
หาป่า
ป๋าช่วย
ฝั่งนู้นมาข้างหน้าเลยสบายเลย
ข้างหน้าเลยนะ
ตักไว้ให้แล้ว
ได้ขอบคุณครับ กลับรถใช่ป่ะ
ไปกลับรถนู้น
ได้ได้ได้ ก็ เออ ไม่เมื่อกี้พูดว่าเพราะอะไรใช่ไหมก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะแบบเรื่องชุดเรื่องอะไรที่แบบ มันยังมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็วันนี้ ก็เรามาเล่นอยู่ที่หมอชิดนะครับ เรามาเล่นอยู่หมอชิด แล้วบอสโจก็จะโชว์ ประกาศแล้ววันนี้จะมีโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ซึ่ง นะ ที่ผมพูดที่อ่านคลิปพูดวันนี้ก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะครับ ได้มาเห็นกันนะครับ การแสดงบนเวที เพราะว่าเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอะผมชอบเรื่องดนตรีเรื่องคำร้อง การเล่าเรื่องราวจังหวัดศรีสะเกษเนาะเพราะว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะจังหวัดศรีสะเกษนะเป็นจังหวัดที่ ว่าจ้างสาวน้อยเยอะมากๆ ในฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับ แบบว่า บางครั้งเนาะศรีสะเกษเนี่ยจะเล่นติดต่อกันประมาณเกือบ10วันเลย นะครับ2 วัน 3 วันก็มีที่เล่นติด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 กันนะครับบอสโจเลยก็บอกว่าเออเกิดแนวความคิดว่าเราจะทำโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง แต่เป็นการโชว์วัฒนธรรมอีสาน ซึ่งดนตรีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างรายละเอียดหลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้ การแสดงบนเวทีอ่ะเขาพร้อมอยู่แล้ว เพราะว่านักแสดงพร้อม นักดนตรีพร้อม นักศิลปินที่จะร้องเพลงพร้อม แล้วก็ได้มีการอัดเพลงที่ผมเคยอัดคลิปเข้าไปเนาะครับว่า เอ้ย ผมจะทำ MV แล้วนะครับบอสโจได้ทำให้ได้บอกได้อนุมัติให้ผมทำ MV ที่จะไปถ่ายทำที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ ที่ผมอัดคลิปมาวันนี้คือว่าอยากบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนมาดูการแสดงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงมากๆนะครับ ในวันนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษหรือว่าในรอบ on tour ในวันพรุ่งนี้ที่พัทยาแล้วก็วันต่อๆไปนะครับ ที่อยู่ในโซนแบบภาคตะวันออกและกรุงเทพนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูการแสดงชุดนี้ ประทับใจมากๆ ประทับใจจริง ๆ เลย หรือนะครับถ้าใครมาไม่ได้ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมขอจอดรถก่อนนะ <laughs> จอดรถก่อน เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง <laughs> ก็ จอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นโอ้ยอะไรก็ศรีสะเกษศรีสะเกษเมื่อวานนี้เชื่อไหมพอบอสโจอนุมัติให้ผมนะครับ อนุมัติให้ผมได้ ทำ MV ถ่ายทำที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เนี่ยแหละ ผมฟังเพลงประมาณเกือบ 20-30 รอบที่ เพราะว่าการที่ฟังเพลงเนี่ยมันจะได้อินกับเพลง แล้วก็ เอ้ย ตรงนี้เราจะเล่าเรื่องอะไร เรื่องราวอะไร ตรงนั้นจะทำอะไร ตรงนั้นจะทำอะไรนะครับ จะเอาการแสดงเวทีตรงไหนมาใส่ใน MV อะไรประมาณนี้ หรือจะเอาบรรยากาศจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะครับ จังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดมาถ่ายมาเล่าเรื่องราว เออ แต่ว่าที่ที่เดียวก็คือผมจะไปวัดสระกำแพงใหญ่ที่เดียวถ่ายทำที่เดียวเลย แต่ก็อาจจะไปเก็บบรรยากาศศรีสะเกษนะครับ อะไรที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศรีสะเกษนะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ถ้าผมจะดูเส้นทางการเดินทางเนาะว่าเฮ้ยไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะ แล้วก็ผมก็จะวางแผนในการไปเก็บฟุตภาพ เพราะว่าผมบอกบอสโจตั้งแต่แรกแล้วว่า MV จังหวัด MV ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงผมอยากทำที่จังหวัดศรีสะเกษเพราะว่าเป็นการให้เกียรติจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษที่เอ็นดูลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ ยังรักยังเหนียวแน่นให้กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งเราเนาะรู้ๆกันเนาะว่ากว่าจะมาอยู่จุดตรงนี้ได้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นต้องผ่านอะไรมาบ้าง แล้วผมก็เพิ่งจะมามีส่วนร่วมยังไม่ถึงปีเลยก็ยังรักนะครับ แล้วก็ยังศรัทธาในการบริหารของบอสโจยูมานินนะครับ แล้วก็รักน้องอุ๋งอิงนะครับรักสาวน้อยทุกๆคนนะครับ ในการทำงานนะครับ แล้วก็นี่แหละฮะก็คือเหตุผลที่ว่าผมจะตั้งใจทำ MV นะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยเนาะศรีสะเกษเพชรบ้านแพงตอนนี้อยู่หมอชิต2แล้วนะครับนี่จอดรถอยู่ที่หมอชิต2นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ <laughs> ให้ดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศตั้งเวทีกล้องมัวเหมือนกระจกแตกนะครับสงสัยต้องไปถอย iPhone 15 แล้วนะครับนี่เนี่ยฝากทุกคนไลค์นะฮะไลค์เยอะๆเลยเนาะไลค์ไอ้ยกดดูนะครับกดแชร์เยอะๆนะ ผมจะได้มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ iPhone 15 นะฮะ <laughs> ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย